กระหน่ำเลยครับ
นี่ครับตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับฝนเริ่มปล่อยๆแล้ว
ฝนยังไม่หยุดเลยครับตกกลางคืน
ชิบหายแล้ววันนี้
คงได้เล่นน้ำกันแล้วครับวันนี้
วันนี้เจอไซส์ควายแน่วันนี้
ถูกต้องครับเจอควายแน่ๆครับควายเล่นน้ำเนี่ยแหละครับ
ควายเล่นน้ำครับยังไม่รู้ครับปลาหรือเลื้อยเค
โอเคนี่สมาชิกเราพี่ตุ้ยครับ เอ็นฟู
เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
นี่นาเอ็มครับ ฟู โอเคเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้
ท่วมนี่หมดเลยอ่ะ ท่วมนี่หมดเลยทีแรก
โอ้โห
จะใส่ร่องนี้โอ้ย เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะ
มันไม่ถ่ อะ โดนแล้วครับ นี่ สวยครับ
ตัวตูมใหญ่ๆไม่ใช่สี่ไม่ห้า
ถ่ายวิดีโอเลยดีกว่า สวยงามมากครับ นกอะไรนะครับ
นกอีกา
อีกาเหรอ
กาน้ำ
อ๋อกาน้ำ
กาน้ำกินปลา
สวยมากครับ โอ้โห
เอาเหยื่อผ่านหน้ามันจะดอก
บินเป็นฝูง อะไรแวบๆวะ <laughs> นกอะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห
ไปอีกดอก
โอ้โหกี่ตัวนะเป็นพันเลยวะ นะดูเด็ดโอ้โหยาวมากเลยดูดิ
ยิ้ว
โอ้ยนู่นเลยอ่ะ อือหือ
มันบินเป็นสาย
อืมเป็นสายเลยอ่ะ